นั่งรอนั่งรอคนก่อนเนาะอืมนั่งรอ เนี่ยแล้วจุติไปสองรอบแล้วเหรอเล่นไปแต่ขนาดนั้นอ่ะนะ
แค่สองรอบเอง
เฮ้ยนี่ยังเออโอ้โห แหมคาปากเลยนะ
น้อยจะตาย
อาหารนะคาปากเลยนะ อ่า โห น่ากลัวกว่าผีวะน่ะ
อะ
หันมาแล้วย้อนแสง เฮ้ย
น่าจะมืดครึ้มฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงโยนมีเสียงโยนของมีเสียงโยนของ
อ้าว
อีฮิอีฮิไม่ใช่อีฮิไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีของตกตรงนี้มีของตกตรงนี้ ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกแรงกำลังใจทุกการติดตามทุกการขำทุกการกดอีฮินะจ๊ะมันอยู่ลงรถรับทราบอีฮิกำลังจะตามไออีฮิอะไรอีกล่ะเฮ้ยเราเอาสมุดมาวางตรงรถได้ไหมจะได้เห็นว่ามันเขียนไม่เขียน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเออไม่ต้องเข้าไปโลกเข้าไปทำไมเราอีฮิจ๋าหยิบหนังสือวางที่กระโปรงรถให้หน่อย เขาไว้ <laughs> อะไรเสียงมันชัดไปไหนวะเนี่ย no
ฮัลโหล
อืม เฮ้ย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 เสียงใครเดินเสียงเสียงใคร เออลอง motion sensor ไหม ติดให้รอบบ้านเผื่อมันไปแบบไปเดินด้านนอกแล้วแบบ มันจะไปอีหีจะไปเฮ้ยพี่ เขาเอาเทียนมาอ่าไม่ต้องการหล่ำ ไม่ต้องการหล่ำอืมอืม อืม <laughs> มีอะไรให้กูรอดบ้างไหมเนี่ยเธออยู่ไหนแล้วจ๊ะ หนูจ้าหนูจ๋า คนสวยคนหล่อ ว้ายดิ อุ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรท่อมันหล่นไม่มีอะไร The Twin The Twin นะจ๊ะ Ghost ปะคะ Ghost ค่ะ Ghost มากๆเลยค่ะตอนนี้ Ghost คนดูมากๆเลยค่ะ เออ ขำมีขำเม
อุ๊ย
อุ๊ยอะไร
อุจาบอด
อุ๊ยอีจาบอดอย่าเพิ่งรีบใช้
เราควรถามไหมมันจะ
ให้กูเพิ่มเกินอย่า Ghost Rare อ้าอยู่อะไร อ๋อแค่คานไม้หนูบิดไปดูหนังก่อนนะปาโบ มันดูอยู่เปล่าวะไม่ดูด้วยมันมีคนฟ้องร้องอยู่นะปาบูทิ้งท้ายไว้ในไลฟ์เลยว่าหนูบิดการเล่นเกมคนดูไปเล่นกระติกแล้วก็กว่าจะนอนก็เที่ยงคืนทำไมพี่หมอรู้เหรอกูก็เล่นกับมันนั่นแหละ แล้ว ฮัลโหล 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 อะไรอะไรอะไร
มันจับประตูจับประตู
เฮ้ย มีตีนมีตีนกูไปแล้ว กูกูมีกางเขนนะเอามา ยืนรออะไร ยืนรออะไร
เอ้ย แต่ว่า
อะไร
crucifix มันยังไม่เหยียบเลยอะ
โอ้ย crucifix ก็อยู่ในมือนี่ก็ไม่อยากให้มันเหยียบเหมือนกันเลยเอาตรง เห็นไหมเนี่ยว่ากลัวแค่ไหนเนี่ยเซมามาเซมามามาเดเซมามาเซมามามาเดเซมามาเซมามามา อะไร เดี๋ยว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  โอ้โหก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าปิดประตู ปิด ปิดปิดเร็วติดอะไรมึง ติดอะไร อะไรอะไร ว้าย เตะดังปิ้วเลย
ไอโยนหนังสืออย่าง
เตะหนังสือยังปิ้วเลยโอ้ย เล่นนอกบ้านได้ด้วยเหรอ
ใช่ ไหนๆก็นั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อนั่งตรงนี้แล้วก็อย่างเงี้ยเหรอ Ghost how old are you Ghost where are you Ghost are you boy <laughs> จะถามว่า how much มันก็มันก็ไม่ใช่เรื่อง ไม่ตอบอะ ไม่ตอบอะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะเอาแล้วมันจะเอาแล้วมันจะเอา
มันจะเอาแล้วมันจะเอาแล้ว Ghost where are you talk to me how old are you ว้าวว้าวว้าว เป่ง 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 มีมาถามเลยนะอ้าวทำไมประตูบ้านปิดเองมันไม่ถีบส่งก็บุญแล้วเออเรารอดบ้านนี้เรารอดบ้านนี้ยังไม่เห็นตัวตนเลยไม่ต้องเห็นไม่ต้องเห็นหรอกเห็นทำไม บุญบารมีดีแค่ไหนที่ไม่ต้องเห็นเอาตรงขอร้องล่ะขอเป็นคนมีบุญเหมือนเดิมเลยอย่าเป็นคนมีบาปเลย
อืม quest
หืม
อืม quest
Parabolic crucifix โอ้
อันนั้นมันแค่
<laughs> คือต้องให้มาปรากฏเหรอ
ใช่คือผีล่าอยู่ต่อหน้าเราแล้วแล้วเราจุดธูปเหมือนให้ผีเห็นเราแล้วเราก็จุดธูปเดินผ่านผีหรือแบบจุดจุดให้ผีให้โดนผีอะยังไงก็ได้นั่นแหละ ไอไอธูปอันเนี้ยมันเลเวลสองใช่ไหม
อืม
อืมน่าจะ สองวิแล้วแต่ตัวด้วยนะ demon อาจจะแบบหนึ่งวิ
Demon อาจจะหนึ่งวิใจชื้นขึ้นมาเลย
บางตัว
ขอบคุณการเคาะจอเคาะใจนะจ๊ะ เฮ้ย ไม่ต้องเดินไปไหนไกลเลย Ghost Orb อยู่หน้าบ้านกูไม่ไปไหนแล้วกูอยู่แค่ตรงนี้แหละเรื่องของมึงเลยมึงไม่ต้องอยู่
อ่ามึงไม่ใช่มึงไม่ใช่โอนี้มึงไม่ใช่โอนี้มึงมึง พี่มันแห่หนู
มันแห่หนูไม่แห่กูก็พอ
อุณหภูมิมันขึ้นอ่ะตอนเนี้ย
โอ้จะ ไม่ได้อยากกินกาแฟตอนนี้แหมโยนมาทีตั้งเป๊ะเลยไม่ไม่ได้อยากกินกาแฟ no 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 มึงก็รู้ด้วยว่ากูไม่อยากกินพี่หมอไม่กลัวผีเลยใช่ไม่กลัวผีเลยเลยขอจังๆนะฮะขอจังๆนะฮะผู้กำกับสั่งนะฮะขอจังๆนะฮะเหยียบเกลือนะฮะเหยียบเกลือฮัลโหลฮัลโหลเหยียบเกลือนะฮะเหยียบเกลือนะฮะอ่าสามสองหนึ่งนะฮะ touch the salt นะฮะเออก้นใครผ่านไปวะเนี่ยฮัลโหล touch the salt นะฮะเอ่อเอ่อย่ำย่ำ the เกลือนะฮะเหยียบได้ไหมฮะ
พี่หมอสนใจคุยไหม ดูเหมือนมันจะไม่ชอบ skill การคุยของหนูเท่าไหร่
ถ้ากูบอกว่ากูไม่อยากคุยนี่มันจะออกมาไหม
<laughs>
มึงก็วางไมค์ซะไกลเลยนะ Ghost where are you
ไม่ไม่ต้องเข้าไปคุยตรงห้องครัว เข้าไปคุยตรงโต๊ะดินเนอร์
ไม่นะ ไม่เอาบัญชีนะ ไม่เอาบัญชี หนูมะปราอะไรอะไร ไม่ได้ยินพูดอะไรนะ
ลืมไฟฉาย
ลืมไฟฉายโอ้ยกูก็เกือบก้าวเข้าไปเลย Ghost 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 do something come with me are you here ว้าว Ghost no no นิสัยไม่ดีอ้าวหาย
เหี้ยถ่ายไม่ทัน
Ghost ว้าว
ไม่เอาเลยอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะเอาแล้วมันหลอกทั้งคู่แล้วเอาไงอ่ะ
อืม
อี เอ็ม เอฟ ก็ยังไม่ ดอทก็ไม่ขึ้น freezing ก็ไม่ freeze ปล่อยฉุบไหมล่ะ เอาไหมค้อนกรรไกรกระดาษมาถ้าเกิดว่าพี่ชนะบัญชีถ้าแพ้ก็ Mimic มาพร้อมนะกด ไป Mimic ไปกูกลับบ้านแล้ว <laughs> กูกลับบ้านแล้ว วันนี้เล่นแนวน่ารักสดใสเหรอใช่เหรอฮันตู <laughs> ไม่อยู่ใน choice เลย ต้องรอให้มันเอาจริงเหรอเนี่ย
เนอะ
มันเนื้อเนื้ออะไรนะ ถ่ายไม่ถูกเนื้ออะไรล่ะ ไม่มี อุ๊ย
ทำไมอะ
แก้วตก
ตรงไหน
ตรง ไหนวะ
ไม่ลา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่น่าใช่เรื่องร้อน
มึง
ไม่น่าร้อน
มึงอะไรนักหนาเนี่ยกูจะเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาไฟม่วงมาก่อนยอมทิ้งไฟฉายเพื่อสแกนเองเลยเนี่ยยังไงยังไงเองอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่รู้ อะไรมึงตบอะไร หน้าต่างเหรอ
เหยียบเหยียบเกลือเหยียบ
เหยียบเหรอเหยียบไม่มีไม่มี
เดินไปปิดไฟเล่น
มันเดินไปปิดไฟในบ้านอ่าปิดไฟนอกบ้านดู <laughs> ลิงกูเลี้ยวกูอยู่นอกบ้านมาหากูทำไม มันโผล่หน้าบ้านมันมาจากโซฟา โยนเฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยห้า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 
เอ๊ะ
อุ้ยเฮ้ยตอบตอบตอบมันตอบมันตอบลองลองไปเดินรอบบ้านสักครั้งหนึ่งว่ามันมีการเล่นของที่อื่นไหมถ้ามันมีการเล่นของที่อื่น The Twins อีฮิใช่อะไร เดี๋ยวนะ โอ้ สีแดงเหรอ
มันจะเล่นแล้วพี่เมื่อกี้
เฮ้ยพี่ลืมกิน
อ้าว
พี่ลืมกิน หัวตีนแตะเข้าไปมันเริ่มเลย เอาไง คิดว่า The Twins เนาะ
ไหม
ไหม ไหม เอาเลยไหมถ้าเข้าไปอีกทีนี่มันเตะก้านคอแล้วเอาเลยไหมเป่ายิงฉุบมา เป่ายิงฉุบมา
ถอยชื่อแล้วเหรอ
ไปเป่ายิงฉุบมามา มาถ้าพี่ชนะ The Twins อะมาพร้อมไหมไป อืม ครับสปิริตครับ <laughs> อะไรเว้ย The Twin อ้าว นะ ถ้ามึงโผล่มาหน้าบ้านอีกนะมันมีหมอก มันมีหมอกอยู่ปะเนี่ยเฮ้ย
อืม อยู่
หิวอ่ะ <laughs> หิวอ่ะ
ไม่แล้ว
เออจริงอุ้ยต่อให้มีนี้ก็ไม่มองไม่ออก
อ้าวแล้วแล้วคัทเอาท์อยู่ไหนอะ
เฮ้ย พร้อมพร้อมกันจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อยู่นี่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 อยู่แถวๆโรงรถ โยนกูเปิดไฟฉายส่องนี่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงประตูโรงรถมาอยู่ตรงประตูโรงรถ กดออฟกดออฟกดออฟปัชชากูวางไฟฉายทิ้งเลย
ไม่ต้องกลัวเกมนี้ไม่มีผี
ไม่ต้องกลัวเกมนี้ไม่มีผี <laughs> โอ้ย แล้ว ghost ghost อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยโอจะอะอะไรบอกว่าอยู่แถวๆนี้ ฮันแน่ไม่มี no ตีน no ตีน no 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 ตีน no ตีน no ตีนอุ้ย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  ghost กะ กะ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  ghost red what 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 ghost go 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 talk to me ghost do something เฮ้ยเชี่ยตรงนู้นดับ Don't run ghost don't run what ghost
ก่อน
เฮ้ย ห้องนี้เหรอ Ghost show yourself โอ้ หมดแล้วอะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไอ้ตรงนี้หมดแล้ว
อยู่หน้าบ้าน
ฮะ
หน้าบ้าน
What the
ออฟอยู่หน้าบ้านออฟอยู่หน้าบ้าน
อีกแล้วเหรอชี้เร็ว โอ้ มึงอยู่ในห้องน้ำด้วยโอ้โห มึงอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยไม่เดินไปทั่วบ้านเลยอะแต่มันเปิดประตูตรงห้องน้ำตรงนี้
ชัดเจนไหม ชัดเจนไหมพี่ชัดเจนไหม
What the เอางี้ไหม ฮันตู่
เลยเหรอ
เอาไหม
จะเอาเลยเหรอ
ก็มันก็คุ้นๆอยู่นะมันก็เดจาวูอยู่นะ หนึ่งอุณหภูมิหนึ่งสองจุด No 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 คุณหญิงดอกมะลิ ฮือกูนอนตะแคงข้างเลยเนี่ย องเรียวแหละเหลือแค่นั้นอะถูกไม่ถูกไม่รู้กลับเดี๋ยวค่อยมาสรุป เดี๋ยวค่อยมาสรุป องเรียว ขอร้องโยไก่ <laughs> โอ้ยทำไมเป็นโยไกอ่ะมันไม่ตอบ spirit box เลยนะ
หนูก็คิดหนูหนูมีตัวเลือกอยู่สองตัวเลือกคือออเรียวกับโยไคที่ที่หนูตอบหนูตอบโยไคเนี่ยไม่ได้ตอบออเรียว
อ้าว
ไม่คือที่คิดอ่ะหนูหนูเข้าใจแล้วว่าทำไมมันไม้กางเขนมันไหม้แบบปรึ๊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 บ ก็ตลอดที่ตลอดที่เราอยู่ในนั้นน่ะ ที่หมอ ที่หมอ คุยคุยกับมันอย่างเดียวแล้วมันไม่ชอบให้คนคุยกับมันมันจะโมโห
อะไรอ่ะ
หนูถึงบอก
แล้วทำไมไม่ตอบอ่ะ แค่ตอบผมก็ไม่คุยต่อแล้ว
แสดงว่ามันย้ายบ่อยมากไม่เคยคิดว่า professional จะมีย้ายด้วย
มีที่พี่เจอเจอโคตรบ่อยเลย professional อ่ะ